อันนี้ก็เข้าไหม้หลังแรกนะครับเป็นบ้านไม้นะติดด้านหลังอีกหนึ่งหลังนะครับผม อันนี้ติดกันสามสี่หลังนะครับผมน้ำไว้พี่ผมน้ำไว้ผมน้ำไว้ ผมผมน้ำไว้นะครับ ระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
มันพุ่งไปสองลูกแล้วล่ะ
มีมีแบตอะไร
ระเบิดอย่างเดียวอ่ะแบตลิเธียมมันระเบิด
อ๋อมีแบตลิเธียมด้วยเหรอ
เมืองหนึ่งถูกต้อง
ไอ้ หลังหลังนู้นติดในครัวอยู่
อ๋อนี่เดโซล่าเซลล์อ่ะน้อง ใช่ป่ะโซล่าเซลล์
ติดตั้งแต่แรก
อ๋อแล้วตอนนั้นเราได้ยินเสียงระเบิดป่ะ
ได้ยินครับได้ยินดังมาก
ดังกี่ลูกครับ
ประมาณหกถึงเจ็ดครั้งครับ
อ๋ออืมแล้วแล้วน้องวิ่งออกมาดูไฟกำลังลุกหรือไง
ตอนนั้นไฟลุกเลยก็คือแบบรีบเก็บของรีบให้น้องไปอยู่ตรงนู้นหมดเลยหมาเหมือหมาแมวแล้วก็ไปลุกหมดเลย
อ่ามันเป็นพวกแบตเตอรี่เหรอ
เป็นแบตเตอรี่หมดเลย
ประมาณกี่ลูก
โอ้แบตเตอรี่เยอะมากครับในนั้นมีเยอะมีแบตมีโซล่าเซลล์อะไรเต็มไปหมดเลย
แล้วตอนนั้นน้องตกใจป่ะ
ตกใจครับ
อ๋อแล้วใครโทรไปแจ้งดับเพลิง
อ่าตอนนั้นให้น้องครับน้องโทรแจ้งแล้วผมก็โทรไปทีนึงเผื่อย้ำเผื่อเขาไม่รู้
ห้องนั้นเป็นเป็นห้องอะไรครับ
เป็นห้องพวกเก็บโซล่าเซลล์ครับพวกแบตเตอรี่
เอาไว้ใช้ไฟในบ้าน
ใช้ไฟในบ้านหมดเลย
แล้วมอเตอร์ไซค์นี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือไง
เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับผม
อ๋อเก็บไว้นานแล้วดิ
เก็บไว้นานแล้วไม่ค่อยได้ใช้หรอก
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อแดงๆโซล่าเซลล์ แบตเตอรี่ อ๋อแดงๆโซล่าเซลล์ แบตเตอรี่ อ๋อมอไซค์ไหม้คัน นั้นรับแจ้งมาจากไหนครับไฟไหม้
อ่าเมื่อประมาณ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
อ่า
รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ในหมู่บ้านพรพิษสองนะครับก็เป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับ
อ่า ครับ
ก็คือเป็นบ้านอ่าเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ มาถึงที่เกิดเหตุแล้วเป็นบ้านน็อกดาวน์แล้วก็มีอ่าเป็นลักษณะเหมือน อ่าบ้านที่มีติดโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็มีเสียงระเบิดนะครับ
อ่า
เกิดจากแบตลิเธียมที่เกิดจากการระเบิดนะครับ แล้วก็ประสานรถน้ำนะครับอาสาสมัครเราถึงก็ประสานรถน้ำให้รถน้ำมา
ประมาณกี่คัน
อ่ารถน้ำมาทั้งหมดเบื้องต้นในตอนนี้มาหกคันแล้วแต่หน้างานเมื่อสักครู่ประมาณสองคันก็ควบคุมเพลิงไว้ได้ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งคันแล้วครับ
อ่า ครับ ตอนนั้นเรามาเนี่ยมีเสียงระเบิดป่ะ
อ่ามีเสียงระเบิดเนื่องจากว่าเป็นเป็นบ้านที่ใช้โซล่าเซลล์แล้วก็มีแบตลิเธียมอ่าใช้นะครับ
อ๋อกี่ลูกประมาณ
ก็ อันนี้อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าตอนมาถึงก็มีมีลักษณะเพลิงเนี่ยแสงเพลิงค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างแรงเราก็ไม่ได้เข้าไปก็เลยประสานรถน้ำนั่นเอง
อืม ครับ แต่มันลุกไวนะ
อ่าลุกไวครับ ตอนนี้ก็
อ๋อตรงตรงนี้ตรงไหนครับน้อง
ตรงนี้จะเป็นอ่าตำบลบ้านกรดบางปะอิน
หมู่บ้าน
หมู่บ้านพรพิษสองครับผมของจังหวัดอยุธยา
อืม ครับตอนนี้เพลิงสงบยังครับ
ตอนนี้เพลิงสงบแล้วเหลือกลุ่มควันนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยกำลังดำเนินการอ่าเคลียร์อ่าด้านในนะครับ แล้วก็ประสานเจ้าที่ของการไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ในการตัดไฟนะครับใช่เพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยด้วยนั่นเอง
อ่าตัดไฟนะ ครับทั้งหมดกี่หลังครับ
อ่าตอนนี้หลังหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีการลุกลามไปด้านหลังนะครับแต่
อ๋อ อ๋อด้านข้างอ่ะ
ด้านข้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเสียหายมาก
อ๋อ ครับไม่ได้ไงอ่ะพี่
ระเบิดหมดเลย
อ๋อ
ระเบิดลูก
อ๋อตอนนั้น อ๋อมันเสียงระเบิดเหรอน้อง
อะไรนะครับ
มันเสียงระเบิดเหรอ
ใช่เป็นเสียงระเบิดดัง
อ๋อแล้วไฟก็ลุกเลย
ไฟลุกเลยครับ
อ๋อ เป็นถังไอ้โซล่าเซลล์ไอ้โซล่าเซลล์อ๋อ
ข้างในจะเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยประเด็นไฟ
ครับ ประมาณกี่ลูกอ่ะ
แบตหมายถึงว่าแบตเตอรี่เหรอหรือว่าเยอะครับมีเท่าไหร่สองชุดสองชุด
อ่า อ๋อเยอะ อ๋อสองชุดอ๋อครับ พี่ตรงนี้หมู่อะไรฮะหมู่ตำบล ไม่หลังเล็กหลังเล็ก อ๋อไม่หลังนะเนี่ยติดกันเนี่ย ไม่นี่แบตเตอรี่โซล่าเซลล์ เยอะเลยอะระเบิด ไม่โซล่าเซลล์ แบตเตอรี่ระเบิด ไม่ไม่แบตเตอรี่อะพี่
น่าจะเป็นงั้นแหละ
อ๋อ
เซลล์อะ
เยอะป่ะ รถน้ำประมาณกี่คันนะพี่รถน้ำประมาณ
สองคัน
อ๋อสองคัน
ไหลหลังออกเต็มเหรอไหลหลังก็เลย
ไม่ที่ไอ้โซล่าเซลล์ หลายหลายลูกเลยเป็นเป็นแบตเตอรี่